สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ พบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่31เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2565นะครับ กับคอลัมน์อ่านเอาเรื่อง ซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าผักกาดหอมนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกกับคุณผู้ฟังที่รักก่อนนะครับว่าเนื้อหาในวันนี้อาจจะมีคำพูดบางคำที่ไม่สุภาพนะครับต้องกราบขออภัยล่วงหน้ากันแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าฟังแล้ว ถ้ามีเด็กอยู่ด้วยก็ควรจะต้องให้คำแนะนำกับเด็กด้วยนะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือ จบอะไรไม่สำคัญ จบก็หมายถึงจบการศึกษาเนี่ยแหละครับแต่ว่าจะเกี่ยวเนื่องกับใครอะไรอย่างไรเนี่ยเข้าใจว่าคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านหรือบางท่านนะครับอาจจะ พอรู้เรื่องบ้างแล้วนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับผักกาดหอมบอกว่า31ธันวาคมเนี่ยเป็นวันสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ในรอบปีมานี้ก็เกิดเรื่องเกิดราวต่างๆมากมายครับมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งไม่ดี แต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับ สุทธิพงษ์จุลเจริญซึ่งเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย เหมือนกับจะถูกหวยรางวัลใหญ่รับปีกระต่ายไปจังๆเลยนะครับถูกแบบไม่ต้องกลับเลขด้วยซ้ำไป มันก็เป็นซะแบบนี้นะครับข้าราชการถึงโดนมองว่าล้าหลังอยู่อย่างนี้นะครับ มีความคิดเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีเพราะคนไม่กี่คนย้ำนะครับ เพียงเพราะคนไม่กี่คนเท่านั้นก็เลยทำให้โดนเหมารวมมาเยอะแล้วนะครับทั้งที่ประเทศไทยได้มีข้าราชการดีๆที่ให้เกียรติผู้อื่นตั้งเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ แต่นี่แหละครับเมื่อข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนเดียวมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยทำให้ดูเหมือนกับมีปัญหาเหมือนกันหมดเลย ก็คล้ายๆกับที่สสพรรคก้าวไกล วันๆนึงก็เอาแต่ด่าทหารนั่นแหละครับด่าว่าเป็นเผด็จการมั่งด่าว่าเป็นทรราชมั่งด่าทุกวันจนทุกวันนี้เนี่ยมวลชนจากพรรคก้าวไกลเนี่ยเกลียดไปยังพลทหารแล้วนะครับมันไม่มีเหตุผลครับ ไม่มีเหตุผลเอาซะเลย อ่ะทีนี้กลับมาที่ปลัดกระทรวงมหาดไทย เรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ คือปลัดสุทธิพงษ์เนี่ย เป็นประธานประชุมข้าราชการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็มีการถ่ายทอดผ่านระบบซูมไปยังจังหวัดหลายจังหวัดด้วยกันนะครับ ปรากฏว่าช่วงหนึ่ง ก็เปิดให้ข้าราชการ รายหนึ่งได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาสินค้าของราชทัณฑ์ รายละเอียดแบบคำต่อคำเนี่ยมีดังต่อไปนี้ซึ่งเนื้อหา อาจจะไม่สุภาพอย่างที่บอกกับคุณผู้ฟังที่รักไปช่วงต้นรายการแล้วนะครับ ข้าราชการท่านนี้ผมขออนุญาตใช้แทนข้าราชการชั้นผู้น้อยกันแล้วกันนะครับ ข้าราชการท่านนี้เริ่มต้น บอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าการลงพื้นที่เกษตรกรที่ปลูกผักผลไม้โดยเริ่มหาพื้นที่เก็บเกี่ยวแล้วก็มีการนำส่ง พอพูดจบเสร็จปุ๊บสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ ถามขึ้นมาทันทีนะครับว่า อุปสงค์เนี่ยมันเท่ากับอุปทาน ภาษาเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาคืออะไรรู้หรือเปล่าวะ มันมีศัพท์ว่าไงนะ ข้าราชการผู้นั้นก็ตอบกลับมา บอกว่า demand supply ครับท่าน ปลัดกระทรวงมหาดไทยก็หัวเราะครับ แล้วก็บอกว่าโถ่เอ้ยจบอะไรมาวะเนี่ย ข้าราชการชั้นผู้น้อยก็บอกว่าผมจบรัฐศาสตร์จุฬาครับ ปลัดมหาดไทยก็ถามกลับไปบอกว่าทำไมโง่อย่างนี้วะคุณรุ่นอะไรเนี่ย ข้าราชการชั้นผู้น้อยก็ตอบกลับมา บอกว่ารัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ ปลัดมหาดไทยก็ตอบกลับไปเหมือนกันสวนกลับดีกว่านะครับใช้คำว่าโง่เป็นควายเลยเฮ้ยเอ้ย ปลัดมหาดไทยได้ทีก็ถามต่อบอกว่าเข้าเรียนปีแล้วเนี่ย ข้าราชการท่านนั้นก็ตอบกลับมาบอกว่า ปริญญาโทครับท่านครับ ปลัดมหาดไทยก็สวนกลับมาบอกว่าอ๋อกูว่าแล้ว คนที่เรียนรัฐศาสตร์จุฬาเนี่ยเขาเรียนเศรษฐศาสตร์แค่2ตัวอุปสงค์เท่ากับอุปทานเขาเรียกว่าตลาดสมบูรณ์ คุณเอาความต้องการของราชทัณฑ์แล้วก็มาบอกว่าเท่ากับ supply ภาคการเกษตรเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ถ้าใช่เนี่ยคุณจะต้องเอาสินค้าเกษตรเนี่ยออกนอกไปทำไมเล่า คุณมีตลาดสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยคุณต้องช่วยอะไรเล่า แล้วนี่จบปริญญาตรีที่ไหนมาเนี่ย ข้าราชการผู้นั้นก็ตอบกลับ บอกว่าจบมหาวิทยาลัยสยามครับท่าน ปลัดมหาดไทยก็สวนกลับมา กูว่าแล้ว แล้วคุณไปเรียนรัฐศาสตร์จุฬาปริญญาโทภาคผู้บริหารหรือภาคปกติ ข้าราชการชั้นผู้น้อยก็ตอบกลับมาบอกว่าโครงการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ ปลัดมหาดไทยถามกลับเหมือนกันอีกว่าแปลว่าอะไรวะ ข้าราชการชั้นผู้น้อยก็ตอบกลับบอกว่าเป็นหลักสูตรหลังเลิกเรียนครับท่านครับ ปลัดมหาดไทยก็ตอบกลับอีกเหมือนกันบอกว่าเฮ้ยขจร คุณไปคุยกับคณบดีนะมึงเฮ้ยเอ้ยโธ่ มหาลัยเดี๋ยวนี้แม่งชอบหาตังค์เปิดหลักสูตรอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมด คำถามมันคือคุณภาพมาตอบเป็นโจ๊ก เฮ้อ เนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับต้องกราบขออภัยคุณฟังที่รักอีกครั้งหนึ่ง มันไม่สุภาพครับนี่พูดกันอย่างตรงไปตรงมานะครับ ผักกาดหอมบอกว่าคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยฟังแล้วก็คงจะไม่น่าจะชอบสักเท่าไหร่นะครับ นี่ไม่ใช่การพูดคุยกันแบบตัวต่อตัวในที่ลับไม่ใช่นะครับแต่เป็นการพูดกันในห้องประชุมแล้วก็ออนไลน์ด้วย มีคนเข้าร่วมประชุมกันเป็นร้อยนะครับ ทั้งทัศนคติทั้งภาษา แล้วก็ท่าทีเนี่ยดูยังไงมันก็ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่เลยนะครับการไปบูลลี่คนอื่นในที่สาธารณะก็ตาม การไปเหยียดสถาบันการศึกษาก็ตาม รวมทั้งภาษาที่ใช้เนี่ยถ้าสมมติเกิดมีคนตั้งคำถามกับปลัดสุทธิพงศ์ว่าจบมาจากไหนแล้วปลัดสุทธิพงศ์จะตอบว่ายังไงครับ ผมตอบให้ก็ได้นะครับเพราะตอนนี้ในโซเชียลเขาก็เอามาแชร์กันเกลื่อนไปหมดแล้ว ปลัดสุทธิพงศ์เนี่ย จบการศึกษาระดับปริญญาตรีกับปริญญาโท รัฐศาสตร์บัณฑิตและก็รัฐศาสตร์มหาบัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จบปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาภาวะผู้นำเชิงยุทธศาสตร์ความเป็นเลิศ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต จบรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และก็จบ รัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ผ่านการอบรมมาเยอะครับหลักสูตรปลัดอำเภอรุ่นที่92หลักสูตรนายอำเภอรุ่นที่48หลักสูตรนบส.รุ่นที่67หลักสูตรวปอ.รุ่นที่55หลักสูตรจิตอาสา904หลักสูตรพื้นฐานรุ่นที่ 1/62 หลักสูตรฝึกทบทวนจิตอาสา904อัปเกรดรุ่นที่ 1/63 นี่แหละครับจบเยอะนะครับอบรมก็ผ่านมาเยอะเหมือนกัน สถานการศึกษา หลักสูตรอบรมนี่บ่มเพาะให้ปลัดสุทธิพงษ์เนี่ยมีทัศนคติแบบนี้เหรอครับ มันไม่ใช่ครับ ถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเขาจะเปิดหลักสูตรอะไรขึ้นมามากมายก็แล้วแต่ แต่ก็ไม่น่าจะมีหลักสูตรไหนที่สอนให้รู้จักการบูลลี่คนอื่นหรือว่าการดูถูกสถาบันการศึกษาไม่ใช่เหรอครับ มันอยู่ที่คนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเลิกสักทีนะครับบรรดาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งหลายอย่าคิดว่าเมื่อขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ย เบื้องล่าง นึกจะเหยียบใครก็ได้อย่าเลยครับ เอาอย่างนี้นะครับ ไหนๆก็ปีใหม่แล้วเนี่ย จริยธรรมข้าราชการพลเรือนเนี่ยมันมีอยู่10ข้อด้วยกัน คุณผู้ฟังที่รักครับ ข้อ1ต้องยึดมั่นในจริยธรรมและยืนหยัดกระทำ ในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นธรรม ข้อ2ต้องมีจิตสำนึกที่ดีและมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรวดเร็วโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ ข้อ3คือต้องแยกเรื่องส่วนตัวออกจากตำแหน่งหน้าที่นะครับแล้วก็ต้องยึดถือประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตน ข้อ4คือต้องละเว้นจากการแสวงประโยชน์ที่ไม่ชอบ โดยอาศัยตำแหน่งหน้าที่และไม่กระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม ข้อ5ต้องเคารพและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา ข้อ6ครับต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม เป็นกลางทางการเมืองให้บริการแก่ประชาชนโดยมีอัธยาศัยที่ดีและไม่เลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ข้อ7ต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยข้อมูลข่าวสารของทางราชการอย่างเคร่งครัดและรวดเร็ว ไม่ถ่วงเวลาให้เนิ่นช้าและให้ข้อมูลข่าวสารกับประชาชนอย่างครบถ้วนถูกต้องทันการและไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง ข้อ8ต้องมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานรักษาคุณภาพและมาตรฐานแห่งวิชาชีพโดยเคร่งครัด ข้อ9ต้องยึดมั่นในการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและก็ข้อ10ข้อสุดท้ายครับ ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงตนรักษาชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของราชการโดยรวม 10 ข้อนี่เป็นจริยธรรมของข้าราชการคำถามคือว่าแล้วปลัดสุทธิพงศ์ละเมิดไปกี่ข้อล่ะครับ ที่ท่านแก้ข่าวในภายหลังบอกว่าเป็นคนพูดจาสไตล์ลูกทุ่ง อาจจะมีบ้างมีการดุด่าลูกน้องบ้างเพื่อเร่งรัดงานเพื่อพี่น้องประชาชน แต่ว่าในชีวิตรับราชการมา34 ปีเศษเข้าไปแล้วเนี่ย ปลัดบอกว่าไม่เคยด่าพี่น้องประชาชนเลยไม่มีเลยมีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ทำตัวเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนญาติมิตรกัน ได้ฟังคำอธิบายอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าจะบอกว่าปากร้ายแต่ใจดี ได้ไหมก็น่าจะได้แหละครับแต่ถ้าหากว่ายังมีเวลาเนี่ย ควรจะปรับทัศนคติใหม่เถอะครับท่านครับ ถ้าจะด่าก็เรียกลูกน้องไปด่ากัน2 ต่อ 2อันนั้นเรื่องนึงครับแต่ด่าในที่ประชุมเนี่ยมันควรแล้วแหละครับ สำหรับผู้ที่อบรมหลักสูตรจิตอาสา904มาแล้วเนี่ยมันควรไหมล่ะครับ